อืมมันก็จะมีอยู่ อ่ะลองสรุปคร่าวๆซิว่าได้เพลงมาหนึ่งเพลงทำอะไรบ้าง นี่เป็นการ
แยกองค์ประกอบ
แยกส่วนประกอบของ
โชว์
เพลงครับ
เพลงครับ เป็นทำนอง harmony จังหวะและเนื้อร้อง
ทำนอง
ทำนองเนื้อคอร์ดจังหวะเนื้อร้องแล้วก็แบ่งฟอร์มเพลง
ใช่ครับ
อ่าของเพลง
ว่าอะไรท่อนอะไรยังไง
พอแบ่งปุ๊บก็ก็เพื่อแล้วก็มาดูเนื้อเพลงได้แล้ว
ดูเนื้อเพลง
ว่าจะแบ่งเนื้อร้องพูดเป็นประโยคประโยคยังไง
แบ่งประโยค
อ่า
ครับ
แบ่งประโยคคำพูด
อ่า ใช่ไหมสองอย่าง
การ การแบ่งประโยคคำพูดไม่จำเป็นต้องแบ่งตามจังหวะของ ที่เขาร้องใช่ไหม
เอ่อคือเราเราเริ่มจาก จังหวะที่เขาร้องคือยังไงอ่ะก็คือ
อย่างเช่นอย่างเงี้ย young man there's no need to feel down I said young man
มันก็ต้องมันต้องหากึ่งกลางระหว่างอันนี้คือเราซ้อมหาช่วงหายใจไงเข้าใจปะ
หาจะอ๋อหาช่วงไหนใจครับ
คือไอ้ช่วงที่มันมันมันขาดตอนในในในเอาจังหวะมาบวกถ้าถ้าเอาเมโลดี้มาบวกด้วยเนี่ยบางอันมันจะเชื่อมต่อกันใช่ไหม
ต้องเชื่อมต่อกันใช่ครับ
อ่า เราก็ลากเสียงต่อไปสิ
ต่อไป
ถูกไหม
แล้วอย่างอย่างอย่าง
คืออย่างเหมือนเหมือนกรณีเดียวกับของแม็กที่บอกเมื่อกี้ไงว่าอันไหนว่าเดี๋ยวกันนะ นั้นยังไม่เคยจางหาย
เหมือนกับว่าไอไอไอเพลงนี้ที่เขาแต่งมาเหมือนกับว่าเขา เขาออกแบบมาให้มันมันมีมีการแบ่งการหายใจของเขาที่ ที่ไม่ไม่ปกติใช่ไหมครับ
อ่ามันคือแบ่ง เราอย่าไปคิดว่าการหายใจเราคิดอย่างแบบว่าเหมือนเราจะพูดไงแล้วมันจะออกมาเป็นตัวของตัวเราใช่ไหมมันมันจะไม่ออกมาเป็น
อ๋อ
original
ครับ
ใช่ไหม เออ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีความเป็นสากลอยู่ทุกคนก็มองออกใช่ไหม
ครับ
อย่างเช่นสมมติมันก็เป็นประโยคอะทุกคนก็รู้ว่าประโยคคืออะไร
เป็นประโยคนี้ แต่ที่ผมหมายถึงคือผมว่าอย่างประโยคเนี้ย no man does it all อ่ะ
อ่ะ
does it all by himself ประโยคนี้คือมันเป็นประโยคเดียวกัน แต่เวลาเขาร้องเขาจะแบ่งเป็น no man ตึ๊บ does it all by himself
No man does it all by himself
ต่อไปเลย ก็ไม่ต้องไปตัดอ๋อครับได้
ใช่ นี่เราพูดถึงเวลาร้องนะ
เวลาร้องใช่ไหมครับ
อ่า คือเหมือนเราต้องหาตรงกลางของมันไงแต่เรา
อืม ครับ
อยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่นอนเดียวดาย
แบ่งคือก่อนที่เราจะหาตรงกลางเนี่ยเพื่อความละเอียดเราแบ่งสองอย่างก่อน
แบ่งสองอย่างก่อน
อยู่ตรงนี้
แล้วค่อยเอามาประกอบกัน
ทุกครั้งที่นอนเดียวดาย
ครับผม
แค่หลับตาก่อนนอนครั้งใด
อ่า เนี่ยคือการบ้านที่เยอะพอสมควรนะ
ยังเห็นเธออยู่เธอยังไม่ลบเลือนไป
เออแต่ไอ้ส่วนแรกๆนั่นคือแค่คำอธิบายอยู่ว่าได้เพลงมาแล้วทำอะไร
จากวันนั้น
ไอ้ส่วนหลังๆนั่นคือการบ้านที่แบบให้ไปแบ่งเนื้อ
การบ้านให้แบ่งเนื้อ
ครับได้ครับ
แล้วก็ทำนองแยกกันซ้อม
แยกกันซ้อม
ก็คือพรุ่งนี้ถ้า backing track มาพี่อาจจะเปิดแล้วแบบว่า อะไรเงี้ยให้ให้ร้องทำนองก็ได้ถูกไหม
เหมือนฝึกพูดอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีเรื่องราวของเราเองด้วยนะครับ
แต่ว่าพี่อาจจะเช็คก็ได้หรือพี่อาจจะไม่เช็คก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างเนี่ยบอกไป
โอเค
มัน มันมันต้องได้อะไรทุกอย่าง
เพราะว่ามันยาก
เมื่อกี้หนูแทบจะนิ่งเลยหนูไม่ไปแล้วทางไหนก็ไม่ไป
เออหรือว่าเราอาจจะ plan ว่า เราจะเดินออกไปร้องข้างหน้าเลย
อืม
อุ๊ยไม่ได้เพราะมันขึ้นมาร้องเลย
ใช่ใช่ ตึงแล้วมาเลย
โอ้โห
มันมาแล้ว
เออต้องต้อง plan ตัวเองดีๆลูกอาจจะแบบช่วงโซโล่อะไรอย่างนี้ ออกไปแล้วก็ยืนนิ่งๆ เพราะว่าเพลงนี้ครูว่าไม่ไม่จำเป็นต้อง move เยอะเนาะ เป็นเรื่องการสื่อสารอารมณ์ <coughs> แค่ต้อง ต้องส่งไปให้ถึงแค่นั้นเอง เพราะว่ามันมันกว้างอ่ะ ใช่ไหมคะเราเราไม่ใช่แค่แบบพูดกับคนข้างหน้า มันต้องพูดกับทั้งหมดน่ะมีมีทั้งมุมนู้นมุมนู้นไกลอย่างเงี้ย เออต้องไปให้ถึงเขาอ่ะ อืม เอาอีกทีสิ รอบแก้ตัว
เธอต้องเจ็บ
ว้าย
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ
บ้านนู้นเขารุนแรงเหลือเกิน
นั่งไอ้นี่เรื่อง
ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีก เพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอ นั้นเข้าใจ
บอกไม่ได้รักนะได้ขำ
แค่อยากให้เธอเข้าใจสักหน่อย กับสิ่งที่เธอทุ่มเททุกอย่าง ให้กับฉัน ไม่มีข้างใด ไม่มีทางจะทำให้ฉันนั้นรักเธอ
บอกข้างนู้นบ้างลูก
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
โอเค
เดินทางออกไปค้นหาวันใหม่ เจอใครสักคนที่ดีคนหนึ่ง ที่จะรัก ที่จะเข้าใจเธอ ให้ได้เจอวันนั้นที่ดีกว่า โอ้ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี อย่าทนกับฉันลืมคืนและวันที่ผ่านผ่ น จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับหลัง ลืมคนคนนี้จบไปเสียทีทุกทาง อย่าค้างคา อย่าเสียดาย
ช่วยกันค่ะ ไม่มีเราไม่มีคนตก
ค่อยๆแบบเอาแขนลงทีละนิด
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
อืม
โอ้ย ยากตรงลืมตา
ทำอะไรทำได้หมดลืมตาทำไม่ได้
ลืมตาทำไม่ได้อย่างเดียว โอ้
เราอาจจะมีมีที่ที่เราเน้นบ้างลูกในตอนท้ายๆนะคะ บิวความรู้สึกคนอะ อย่างเงี้ยโปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้อย่างเงี้ยเออมีเน้นมั่ง มันจะเหมือนเหมือนกันหมดเพราะมันมีหลายรอบ มีตั้งหนึ่งสองสาม ฝังตั้งสี่ครั้ง
ฟังไปเลย อ๋อโอเค
รอบสุดท้ายมันเข้มข้นใช่ไหม โปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฝังฉันไว้
อ๋อ
ตรงคนคนนี้เหมือนกันลูกแบบว่า เราได้มาจากฉัน คนที่มีไม่รักดี คนคนนี้เหมือนเน้นๆนิดนึงนะคะตอนหลังๆอ่ะ
I ไม่มีที่
<coughs> อืม สบายมาก เนื้อก็จำได้แล้ว
อย่าหลับตา ปัญหาหนูเลยค่ะ
<laughs>
เงียบโปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ
อืม เราอาจจะร้องสั้นมั่งก็ได้นะคะเพราะเพราะที่ผ่านมาเราก็จะร้องยาวๆหมดใช่ไหมคะ
ในบางทีขาดความสุขเลย yeah yeah yeah
สมมติเราเคยร้องว่าได้โปรดเดินไปจากฉั น จงทิ้งฝัน
บทที่ซับซ้อนอยากกับฉัน
ที่มีไม่รักดี คนคนนี
วันจะหลุด้เฉยเฉย yeah
หลังตอนหลังๆอาจจะแบบ มีคำที่มันสั้นลงบ้างให้มันแตกต่างจากฮุกแรกๆมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
yeah ไม่เป็นอะไรปล่อยผ่านของฉัน
<coughs> อาจจะแบบ ได้โปรดเดินไปจากฉัน อะไรอย่างนี้ก็ได้
รับรองไม่ต้องห่วง
จงทิ้งฝัน
ฉัน
ที่มี
ยังไม่ไป
คำให้มันกระชับลงกระชับขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยได้บ้าง
ไหน
ให้มันแตกต่างจากฮุกแรกๆ หรือจะไปไปทำตอนรอบแรกๆที่ยังยังไม่แบบยังไม่บิ้วมากอะไรเงี้ยก็ได้ก็ไปร้องเป็นสั้นๆบ้างตอนรอบแรกๆฮุกแรกๆอะนะคะ
ที่ฝันที่ เราจะมองกลับมา ทิ้งฉันไว้
หรือเราอาจจะแบบเปลี่ยน feel อะสมมุติว่า เดิมซานี่อาจจะร้องว่าโปรดอย่ามองกลับหลังอย่าฟังฉันไว้เป็นแรงๆหมดใช่ไหมคะเราอาจจะลดลงบ้างในบางสมมติฮุกแรกครูเลือกสมมติว่าครูเลือกฮุกแรกมาเล่น เช่นโปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ลดลด
อ๋อ
volume ลงมานิดนึงอย่างเงี้ยเออ
คืออ๋อ
จะต่างจากอันหลังๆมั่ง อืม ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละลูก
ร้อยใจ ร้อยใจ
อย่าหลับตา
ร้อยใจมีกัน
เออแค่ดูแลสุขภาพตัวเองให้พร้อมสำหรับวันเสาร์
ค่ะ โอ้เพลงนี้ถ้าหนูเสียงแหบนิดเดียวหนูก็ไม่ถึง
ถึงกระตาย
ใช่ ไม่รอด
ต่ำก็ไม่ลง
ทำก็ไม่ลงสูงก็ไม่ขึ้น
สูงก็ไม่ขึ้น สุขภาพต้องเต็มร้อยนะเนี่ย <laughs>
ลำบาก
ช่วงที่เราไม่ได้ร้องช่วงโซโล่ก็อย่าอย่าหลุดออกไปจาก feel มากนะลูกแบบว่า กลายเป็นแบบ
อ๋อสนุกอะไร
เชียร์ม็อบคนดูมากเกิน <laughs> คนดูอารมณ์กระเจิงไปไหนแล้วไม่รู้
<laughs> กำลังกำลังแบบ
<laughs> แต่ตอนนี้คงไม่มีอาการแบบว่าตื่นเต้นเวทีแล้วมั้ง
ก็มีค่ะ
อาจจะมีนิดหน่อยเพราะมันเปลี่ยนที่เนาะ
มันใหญ่มาก
เออแบบว่าพอไปซ้อมไปดงไปเดินวันวันเสาร์เวลาเราไปแล้วก็แบบไปเดินสำรวจมันให้ทั่วทั่วว่าเอ้ยถ้าเราอยู่มุมนี้เราควรทำอะไรอะไรยังไงเงี้ย จะได้ชิน แล้วก็ save เสียงไว้เยอะๆนะคะ
ค่ะ
พักก่อนลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใครเนี่ย ใครอยู่กับครูอีก เกรด แท็บบี้ กริดอยู่ไหนเอ่ย
เด็กน่าจะอยู่กับ คุณแก๊ปค่ะ
อยู่กับครูแก๊ปเหรอ
น่าจะใช่ค่ะ
ไม่รู้เสร็จยัง
คุณปุ้มเอาน้ำอะไรคะ
น้ำเปล่าดีกว่าดีที่สุด
เย็นนะคะ
เอาใหม่ไหมลูก จะซ้อม
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จงทิ้ง
ขวานี่คือจุดหลักๆ แต่ถ้าเกิดหนูจะเล่นกวาดมองทุกคนเป็นไปไม่ได้หรอกลูกคนกี่พันละในนั้นน่ะ ยังไงก็มองไม่ทั่ว ให้แค่สมมุติเท่านั้นเอง และทีนี้ถ้าเกิดหนูจะมองสูงทำไมไม่ให้มองสูงแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นคะ ครูกบบอกแล้วทำไมคะ บอกแล้วยัง เออ หลอดลมมันทำไม มันต้องแหงนขึ้นมาอย่างนี้ การออกเสียงก็จะไม่ดีนะคะ ก็เลยส่วนมากจะให้หน้าตรงมากกว่า เพราะมันทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในสภาพที่สบายที่สุดนะคะ ไม่ตึงไม่หย่อนค่ะ ทีนี้เสียงครูจะบอกอีกข้อหนึ่งค่ะ การร้องเพลงยังข้อดีของเราสองคนที่ครูเห็นคือ